สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ชลบุรี และสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านมาบุกที่ร้านณชลกัน บรรยากาศของร้านนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ ลมพัดเย็นสบายนี่ขนาดแดดแรงๆ พวกเรายังสามารถนั่งเล่นได้กันทั้งวันเลย แต่ต้องนั่งในร่มนะฮะ บรรยากาศของร้านเขาเนี่ยก็จะออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นเรียวกังนิดๆ และนี่ครับที่จอดรถของเขานั้นก็สามารถจอดรถได้หลายคันมาก ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องที่จอดรถเลย และสำหรับคลิปนี้นั้นเราจะพาทุกท่านมาดูเมนูคร่าวๆของร้านนี้เขากันว่ามีเมนูอะไรน่ากินกันบ้างนะฮะ เรามาเริ่มต้นที่เมนูแรกกันก่อนเลย หมี่กระเฉดกุ้งสด ยำแซลมอน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปู กุ้งแม่น้ำทอดกระเทียม หมึกผัดน้ำดำ โอ้โห เห็นไหมครับ สีสันคือน่ากินมากเลยใช่ไหมครับ ข้าวหมูทอดกระดูกอ่อน น้ำจิ้มแจ่ว ปีกไก่ทอดน้ำปลาก็มีนะครับ และนี่ครับ ต้มยำหมึกไข่ มีทั้งน้ำใสและน้ำดำ ทุกท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับ ยำยกทะเล ข้าวมันปูซีฟู้ดจานนี้นั้นเด็ดมาก กุ้งดองซีฟู้ดแซ่บๆเลยสำหรับจานนี้นั้นลองสั่งมาได้ ขนมจีนน้ำยาปูก็มีนะครับ ถุงทองปูสำหรับเมนูนี้นั้นเอาไว้ทานเล่นๆเพลินมาก และนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัววากิวดูสีสันนะครับคือเรียกน้ำลายสุดๆ ข้าวกั้งกระเทียมให้เนื้อกั้งเน้นๆกันมาเลยยำมะม่วงปลากรอบ และนี่คือไฮไลท์ของทางร้านเขาเลยนะครับ นั่นก็คือข้าวยำทะเลณชล และทั้งหมดที่พวกเราเห็นกันมาทั้งหมดนี้นั้นคือเมนูบางส่วนของร้านนี้เพียงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับว่ารสชาติของร้านนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากที่เมนูแรกกันก่อนเลยสำหรับเมนูนี้นั้นมีชื่อว่าข้าวหน้าบางแสนในราคา 329 บาท เหมือนยกของทะเลที่บางแสนเอามาไว้ในเข่งนี้ และเข่งนี้เนี่ยคือไม่เล็กเลยนะครับ ใหญ่ใช้ได้ มีทั้งกันเชียงปูขาปูก้ามปู รวมไปถึงไข่ปูก็มีด้วย และทุกอย่างสำหรับเข่งนี้นั้นคือพรีเมียมมาก ยิ่งขาปูเนี่ยไม่มีเศษแข็งๆให้เวลาเรากินแล้วกวนใจเลย และนี่ครับไข่ปูนั้นก็มีความสดหวานอร่อยไม่คาวเลยนะครับ เคี้ยวมันๆเคี้ยวเพลินๆ รวมไปถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็มีความแซ่บราดกับอะไรก็อร่อย และสำหรับเนื้อกั้งนี้นั้นนะครับก็มีความแน่นสดและพรีเมียมเช่นกันสำหรับเข่งนี้นั้น พวกเราชอบมากถึงมากที่สุดเลย มาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูสำหรับเมนูนี้นั้นมีชื่อว่าผัดไทยกุ้งแม่น้ำพ่นไฟ เขาก็จะเอาที่พ่นไฟมา burn ให้เราเห็นกันต่อหน้าต่อตาอย่างที่เห็นในคลิปเลย ภายในกระด้งนี้นั้นก็จะให้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ ๆ ที่มีชีสแล้วก็ top ด้วยไข่กุ้ง เพิ่มความเวอร์วังอลังการให้กับเมนูนี้มาก และสำหรับร้านนี้นั้นเขาจัดจานได้เวอร์วังอลังการ แทบจะทุกเมนูเลยแค่เห็นคลิปหรือรูปภาพพวกเราก็อยากจะสั่งทั้งหมด แต่พวกเรากินไม่ไหวจริง ๆ คือน่ากินทั้งหมด
กินเลยกินเลยไม่ต้องใส่ช้อน
ผัดไทยร้านนี้นั้นนะครับเขาห่อไข่มาให้ด้วยนะ และเส้นผัดไทยเนี่ยก็ผัดมาได้ดีมาก มีความนุ่มอร่อยเคี้ยวเพลิน และนี่ครับมาดูความเวอร์วังอลังการอีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือเมนูข้าวด้งปูภูเขาไฟ เห็นไหมครับ เขาออกแนวแบบว่าภูเขาไฟจริงๆนะ ข้างๆนั้นเป็นขาปูที่เป็นเกรดพรีเมียมไม่มีเศษแข็งๆ ให้เวลาเราเคี้ยวแล้วกวนใจ ข้างบนนั้นก็ top ด้วยไข่ปู ส่วนรอบๆขาปูเนี่ยก็จะคล้ายๆ แบบว่าลาวาที่ไหลลงมาจากข้างบนเป็นไข่กุ้งนะครับ ในราคา 279 บาท เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำปลามะนาว น้ำปลามะนาวร้านนี้เนี่ยคลุกกับข้าวอร่อยมากเลยนะ ใครมาถึงร้านนี้แล้ว ลองคลุกและลองกินดูสำหรับร้านนี้เนี่ยเขามีของหวานด้วยมีหลากหลายเมนูมากๆ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว และอยากมาเหมือนพวกเรามาไม่ยากเลย ปักหมุดมาที่ชื่อณชล ร้านเขาตั้งอยู่ที่ถนนข้าวหลามขาเข้าบางแสนอยู่ทางขวามือ เปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเพียงเท่านั้นนะทุกคน
พี่ช่วยข้างในก่อนนะ